มามูฮอกนี่ไง ดู ดู ดูด้วย เป็นไงฮะป๋ามา ป๋ามานะครับผม เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยกับเซิร์ฟเกาหลีนะครับซึ่งวันนี้เลยพี่ก็จะไปเปิดกาชาตั๋วดองกันนะฮะก็
Okay.
คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงก่อนที่จะสิ้นปีแล้วนะครับผมเลยคิดว่าถ้าสิ้นปีเนี่ยอาจจะมีตู้ใหม่ที่แบบเป็นตู้ festival เข้ามาหรือเปล่าก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาเปิดตั๋วฟรีวัดดวงกันไปเลยว่าปีใหม่เนี่ยพี่จะดวงดีไหม ก็มาถามว่าพี่แบบพี่กลัวเกลือไหมก็ก็นิดนึงอะนะเพราะว่าเกลือมาแล้ว <laughs> แต่คงจะไม่คงไม่เกลือติดต่อกันหลายๆคลิปหรอกใช่ไหมเกมวันนี้จัดให้พี่หน่อยขอตัวลุงเยอะๆแล้วก็ขอตัวน้องเมเกอร์ด้าด้วยเพราะว่าพี่ไม่มีในรหัสนี้มาเราไปดูตู้กันนะครับว่าวันนี้พี่จะเปิดตู้ไหนบ้าง นะฮะไม่ใช่เปิดตู้นี้ ตู้นี้รู้สึกว่าน้องลิเลียเนี่ย เป็นตัวที่คล้ายๆกับป๋าฟ้าหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ดู skill ด้วยแต่คิดว่าใช่นะครับ skill หนึ่งอะนะส่วนไอ้ตู้นี้นะฮะไอ้ตู้เกลือเราช่างมันนะไอ้ตู้นี้ด้วยนี่เลยนะฮะผมจะเปิดตั้งแต่ตั๋วตรงนี้ไปจนถึงนี่นะครับอันนี้เลย
二度と元には戻れない。
เป็นตัวการันตีตัว R ขึ้นไปนะฮะอันนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นการันตี เอส อาร์ นะครับแล้วก็นี่ด้วยเดี๋ยวผมจะมาเปิดตู้นี้กันก่อนนะครับตู้ R ถึง เอส อาร์ ไหนดู rate ซิ rate อยู่ที่เท่าไหร่ rate อยู่ที่ศูนย์กว่า ศูนย์กว่าแล้วก็มีตัวไม่มีตัวเมเกอร์ด้านะฮะตู้นี้มีแค่ตัวของบุนฮิลนะครับฮาวเซอร์ มีโทน่านะฮะแล้วก็ซีเกิร์ต แล้วก็มีอาร์เธอร์นะครับที่เหลือเนี่ยผมไม่ค่อยอยากได้แล้วนะในตู้เนี่ย จะมีแค่นั้นแหละที่บอกไปนะครับที่อยากได้มา ก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะคนไหนที่คิดว่าพี่ไม่เกลือเนี่ย ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับหรือว่าคนไหนที่คิดว่าพี่เกลือเนี่ยก็กดไลค์เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ก็กดไลค์ทั้งคู่แหละนะฮะเพราะว่าแบบเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไงนะน้องๆพี่ๆทุกคน มาเรามาเริ่มกันดีกว่ากับตั๋วฟรีตั๋วแรกก็คือตั๋วการันตี R ขึ้นไปตั๋วฟ้า มาครับผมไปฮะ ผมจะกด skip ด้วยนะฮะถ้าแบบไม่ได้จริงๆอะนะอ่ะมาก่อนเลยตูมแรกก็ skip เลยเพราะว่ามันน่าจะเกลือแหละถือกิ่งไม้โกโก้อย่างนี้เกลือแน่นอนนะมาครับผมตูมที่สองก็ไปอย่างว่องไวแล้วกันเพราะว่าตั๋วเยอะตูมที่สอง skip แดงถือกิ่งไม้ไม่แปลงร่าง skip โชว์นี่ไง เอส อาร์ เอส อาร์ ไอตัวนี้ด้วยไอพี่เจดิโก้ด้วยไปครับผมตูมที่สามของตั๋วนี้นะฮะ ยังไงครับเอ้ยกระพริบตาอีกแล้วอ้าวกดผิด <laughs> ไปกดคลิกขวา skip ก็เป็นเจริโก้แดง เอส อาร์ โอเคตูมที่สี่ของตัวนี้ยังไงครับมาเปล่าไม่มาแหละไม่มาชัวร์ <laughs> โอ้โห เป็น simple ไง อันนี้เขาเรียกว่าตู้ simple ไปก่อน จานยังไม่เอาจริง จานหมียังไม่เอาจริง นี่คือตู้ simple แล้วก็ simple ไปเหลือกี่ใบไม่รู้เนี่ย คือกดไปแล้วเนี่ยตูมที่ห้า คือจำไม่ได้แล้วว่าเหลือกี่ใบ แต่กดไปก่อน skip เลยอย่างนี้ เอส อาร์ ไม่ออกเลยหรือ ตัวนี้ เอส อาร์ ไม่ออกเลยหรือ ใหญ่พี่ต้องเกลือเลย นะ ตัวเนี่ย เฮ้ยยังไงอะโอ้โห ถามจริง ผมว่าตูมนี้น่าจะเป็นตูมสุดท้ายแล้วแหละ ใช่ปะ มา โอ้เกลือดิครับ เรียบร้อย มันเป็นสไตล์ไง เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันหมดหรือยังนะครับ ตัวนี้ โอ้โห ยังเหลืออีกสามสิบใบเหรอ ตอนนี้เรา skip รัวๆเลยดีกว่า คือ เอส อาร์ มันต้องออกแล้วแหละ จาน นี่คือกี่รอบไปเนี่ย เหลืออีกประมาณห้ารอบ เออ มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน มารัวๆนะฮะ รัวๆ ตอนนี้คือแบบชิวๆไปก่อนไง ชิวๆ ยังไม่ถึงตัว เอส อาร์ ขึ้นไป ชิวๆก่อน กดชิวๆไปจาน กดชิวๆไป เรียบร้อย ยังยังยังไม่จบ ยังไม่จบนะฮะ ตูมต่อไป แบบโกโก้ ยังไงครับ ยังไงครับผม โอ้ย อาเธอร์แดง โถเอ้ย แหม อาเธอร์แดง ออกมาเฉย มารัวๆ ไม่นับตูมแล้วด้วยลืม ไม่รู้ตูมที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ หมดแล้วนะตั๋ว มานะครับ ก็เกลือแดกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตั๋วนี้แต่ไม่เป็นไร เรายังเหลือตั๋ว เอส อาร์ ขึ้นไปอยู่ไง นี่ไง ตั๋ว เอส อาร์ ขึ้นไป เอาตู้ไหนก่อนเดี๋ยวตู้นี้ก่อนดีกว่า ตู้เผ่ามนุษย์ก่อนดีไหม ไม่เอา เอาตู้นี้แหละ ก็คือมีตัวซาริเอลเด็กเวนที่ไม่อยากได้ ไอ้นี่ด้วยนะครับ ไอ้นี่ด้วยนะ ไม่อยากได้ เดลีด้วย ก็คือไม่อยากได้ทุกตัวแหละ ยกเว้น ยกเว้นไอ้นี่ นี่เลย แชนเลอร์นะครับ อยากได้อยู่ แล้วก็มีตัวของลูเชลนะครับ ulti ยังไม่ตันนะ พรามิเอลด้วยนะฮะ ที่เหลือเนี่ยคือไม่อยากได้แล้ว เออ มีลอสเวนด้วยอีกตัวหนึ่งที่อยากได้ เอามาปลดแต้มเส้นทางของ ไอ ดี นะฮะ ที่เหลือก็ไม่อยากได้ มาก็เปิดได้ทั้งหมดกี่ตูมเนี่ย ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า เปิดได้เจ็ดตูมนะครับ เลขเจ็ดนำโชค มา นี่คือเลขเจ็ดนำโชคของจานหมีเจ็ดบาป ไปครับผม ตูมแรกนะฮะ เอส อาร์ การันตีขึ้นไป มา มูฮอค นี่ไง ดู ดู ดูด้วย เป็นไงฮะ ป๋ามา ป๋ามานะครับผม นี่ควงดาบเล่นเลย จังหวะนี้ควงดาบเล่นเลย การันตีสองตัวขึ้นไปนะครับ เอส อาร์ เอส อาร์ ขึ้นไปด้วย มา นี่ไง สี่ลุงไง ขอสามตัวได้หรือเปล่า เอาละ ป๋ามาว่ะทุกคน ขอลูเชล ไม่เอาเด็กเวน เด็กเวนอย่าออกมานะ เวลซัน ไปดิครับเต็มหน้าไปเลยไง ก็ขอให้เป็น ตัวอะไรก็ได้นี่ไงมีเปลี่ยนสีหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีการันตีหนึ่งตัวนะฮะอ่ะ เอส อาร์ ตัวแรกหมูฮอกออกไปแล้วด้วย เอส อาร์ ดัตหมูฮอกออกไปแล้วด้วยตัวที่สองอลิซาเบธ โอเค เอส อาร์ ตัวที่สาม อ่ะ รู้สึกว่า เอส อาร์ จะมีแค่ไม่กี่ตัวเนาะน่าจะมีแค่แบบเมลิโอดัสกับอลิซาเบธหรือเปล่านะครับในตู้นี้นี่แหละ เปลี่ยนสีโชว์ มาดิ
Surprise, motherfucker.
ตัวซาริเอลเด็กเวนที่ไม่อยากได้ไม่เอาเด็กเวนเด็กเวนอย่าออกมานะมาดิ โอ้
กูผิดอะไรเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ย ตัวที่สองเรากาลัน โอ้โหยังชอบเลยว่ะ ยังชอบซาริเอลเด็กเวนจริงๆว่ะคือบอกไม่ต้องมาแล้วไง มาเฉย มาตูมที่สองของตั๋ว เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับการันตีของเผ่านางฟ้าแล้วก็เผ่าแฟรี่นะ มา โดนต่อยดิจานนี่ไงนะการันตีไง ตูมที่สามอย่าไปหยองตูมที่สามเนี่ยก็เกลือ รู้เลย เงียบอย่างนี้รู้เลยมาตูมที่สี่ skip ไหมต้อง skip อีกไหมยังไงป๋าป๋าเออป๋าไม่มา skip โอ้โห อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าคลิปเนี่ยจานหมีจะเกลืออีกนะเฮ้ยเพื่อน <laughs> ผมถามจริง ผมถามจริงเกลืออีกเหรอเนี่ยเอาแล้วไงเฮ้ยลอสเวนว่ะการันตีหนึ่งตัวนะฮะมี skip แดงด้วย แปลงร่างสองซัดด้วยโดนต่อยเปล่าไม่โดนต่อยเพราะว่าเป็นลอสเวนไง มา ก็น่าจะการันตีหนึ่งตัวนะฮะลอสเวนแต่ว่าท้องฟ้าสว่างนะจานแต่ว่าตรงนี้เป็นสีทองนะครับน่าจะการันตีหนึ่งตัวนะรอบนี้แต่ไม่เป็นไรเด็กเวนเองไม่ต้องออกแล้วนะตูมที่เนี่ยตูมที่เท่าไหร่เนี่ยตูมที่ห้าหรือเปล่า โอ้ เผาต้า นี่ไงเหรอหน้าไหม้ไปดิ กี่ตัว อือตัวเดียวโอเคโอเค ตัวแรกเป็นอลิซาเบธตัวที่สองก็อลิซาเบธเหมือนกันตัวที่สามล่ะเมลิโอดัสตัวที่สี่อลิซาเบธแล้วก็ตัวนี้แหละนี่คือ signature ของคลิปนี้เลยทราเมลเรียบร้อยนะครับได้มาเลยหนึ่งตัวนะฮะ โอเคนี่ดู โอเค เรียบร้อยนะครับได้ทราเมลมาแล้วหนึ่งตัวดีนะไม่ใช่เด็กเวนคือเมื่อกี้ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยมีปีกซาริเอลหรือเปล่าไม่ใช่ มาตูมที่หกไปครับผม skip แดงอีกแล้วท้องฟ้าสว่างถือกิ่งไม้ไม่แปลงร่าง skip โชว์เลยจังหวะนี้ อย่างชอบเรียบร้อยอ้าวตูมที่หกตูมที่เจ็ดแล้วเหรอ แสดงว่าเมื่อกี้ตูมที่หกนะครับได้ทรามเอลนะโอเคนะครับก็ผ่านไปกับตัวนี้มาเรามาถึงตัวนี้กันบ้างนะฮะไอตัวนี้เลยไอตัวคนยักษ์เนี่ยผมอยากได้ตัวของเมเกอร์ด้านะครับไอตัวเนี่ย นี่เลยนะครับเมเกอร์ด้านะครับอยากได้ แล้วก็เป็นเดียเน่เขียวตัวนี้อยากได้นะครับแล้วก็เมอร์ลินเขียวตัวนี้ด้วยนะตีเกิร์ดก็อยากได้นะครับเอามาอัพ ulti ได้แล้วก็มีตัวของน้องบูรุนฮิลนะครับคือข้างล่างอะอยากได้หมดเลยนะครับแต่ว่าข้างบนคืออย่ามาก็เป็นเผ่าคนยักษ์เผ่าคนแล้วก็เผ่าไม่ระบุนะครับในตู้นี้มา ตูมแรกตัวฟรีตัวนี้ skip แดงตัวเดียวด้วยหยดโดดๆเลย skip โชว์เลยโอ้โหเรียบร้อยนะครับได้เป็นโพหน้ามาในตูมแรกเลย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะแต่ว่าขอเยอะๆได้ไหม
Please.
ตัวนี้ขอเยอะๆได้ไหม skip เลยตอนนี้ skip รัวๆอย่าไปกักตูมที่สาม skip ยับยับอือหือ เอส อาร์ เยอะเหมือนกันนะ เอส อาร์ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี่ย skip ต่ออย่ากลัว นี่ไง skip ยับยับ skip ยับยับก็เกลือยับยับดิจานไปครับตอนนี้คือมันลืมแล้วว่าตูมที่เท่าไหร่ skip เพลิน เออมันต้องอย่างนั้น เอส อาร์ มันต้องเยอะขนาดนี้เลยหรือ ไปครับตูมต่อไปนะฮะ เอส อาร์ ยังไง
Hello.
ไอเดียเน่ตัวนี้ก็มาบ่อยเหมือนกันนะเดียเน่แดงเนี่ย มาบ่อยเหมือนกันเห็นอย่างนั้นนะ ยังไงอ่ะ โอ้ โอ้โห เอส อาร์ เยอะเกินบางทีอะ เอส อาร์ เยอะเกิน skip ไปก่อน skip ยับยับนี่ไงล่ะไอ้นี่ไง ชื่ออะไรนะไอ้คนเนี้ยจำชื่อไม่ได้แล้วคุณปู่ skip ต่อโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเมเกอร์ด้าไม่มาหาพี่จริงเหรอ นี่คือพี่เก็บตั๋วไว้รอน้องเลยนะเนี่ยไอตั๋วมนุษย์เนี่ย ยังไงอ่ะ เฮ้ย skip ดิโอ้โห โอ้ซาลาทัส
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ต่อเลยอย่ากลัวจานหมีอย่ากลัวเรียบร้อยผมว่าเกลือชัวร์แหละจังหวะนี้ ดูจากทรงแล้วทรงมาขนาดนี้แล้ว ทรงที่เกลือเฮ้ย ตัวสอนสีแดงท้องฟ้าสว่างแปลงร่างสองถือดาบเหล็กโดนต่อยเปล่าหนู ไม่มี เอส อาร์ เลยหรือมาตูมต่อไป อย่าไปหยอง ยังไงอะตูมเนี่ยเฮ้ย โอ้โหมาโทน่า อ้าวหมดแล้วด้วยมาโทน่าอะไรเนี่ยอย่าไปหยอง เอาไหนดูซิว่าตั๋ว เอส อาร์ มีน้องเมเกอร์ด้าหรือเปล่า มีปะ โอ้โหไม่มีด้วย โอ้จบแล้วมิตรภาพไปดิเปิดดิ ตั๋ว เอส อาร์ เนี่ยเปิดไปดิ การจะเกลือก่อนตู้ปีใหม่ไม่ได้เนอะเฮ้ยเอาอ่า อ๋อเดี๋ยวนะ จะดีใจทำไมวะเนี่ยเฮ้ย มันการันตี เอส อาร์ อยู่แล้ว อะไรเนี่ย โอ้โหแต่ละตัวถามว่าห้าตัวนี้ดีไหมมันก็ไม่อะนะ มา skip รัวๆเลยจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหเกลาดมาแล้วด้วยเป็นลูกรักไงเกลาดเนี่ยต่อจากซาริเอล ยับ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 เลยเกลือยับยับ ไหนดูซิมีตัวใหม่บ้างไหมไม่มีตัวใหม่เลยนะ โอ้จบแล้วมิตรภาพ ยังไงอะ
Hello, motherfucker.
ดู เอ้ยตู้นี้ถ้าแบบการันตีเอสนาไอเกลาดนี่ก็มาบ่อยเกินบางทีอะคือมาทุกตูมปะเนี่ย อื้อหือ อื้อหืออย่างชอบเลย ต่อเลย จังหวะนี้ คือแบบได้แต่ตัวเก่าอ่ะจานหมีผมถามจริง ผมถาม โอ้โห โอ้จะตายให้ได้ <laughs> ดวงก่อนปีใหม่ว่ะ ดวง <laughs> โอ้ ตูมสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยใช่ป่ะห้าตัวสุดท้ายแล้วไป นี่ไง เรียบร้อยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย อ่ะยังไม่หมดก็ต่อเลยยังหวะนี้ต่อเลย <laughs> โอ้โห มอนสปีดมาเต็มเรียบร้อยหมดหมดเกลี้ยงหมดหน้าตักนะแย่แย่นี่ทำให้ผมดูแย่มากคลิปนี้โอ้โหเด็กเวนซาริเอลแม่งก็ออกนะครับในตัวนี้ผมงงมากว่าแบบจะออกอะไรทุกตู้ขนาดนั้นน่ะตัวเนี่ย โอเคนะฮะก็ ถือว่าเป็นการสลายความเกลือไปในคลิปนี้แล้วกันนะครับรอตู้ปีใหม่ ผมหวังว่าเกมนี้จะไม่ใจร้ายกับผมนะ Netmarble แย้เหลืองแย้ทองคำผมสลายเกลือไปแล้วในคลิปนี้คงไม่เกลือติดต่อกัน ห้าหก คลิปหรอกใช่ป่ะเออนะครับคงไม่เกลือติดต่อกัน ห้าหก คลิปหรอกนะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีผม